ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คือวันนี้ผมมีแบบจะมาแนะนำพวกคุณทุกคนนะ คือมันเป็นแบบแนว dungeon นะ ลงหาของมาฟาร์มอะไรเงี้ย แล้วคือช่วงนี้ผมติด map นี้มากเลยนะ แล้ว map นี้มันมี skill หลากหลายให้คุณได้เลือกใช้นะ แล้วมันก็มาพร้อมกับ rate drop อันแสนจะแบบ ผมไม่อยากใช้คำว่าเกลือเลยอะคำว่าเกลือมันดูน้อยไปด้วยซ้ำอะคือแบบโอ้โห rate drop มันยากมากเลยอะ แต่ถ้าคุณสังเกตที่เลเวลผมนะ คุณจะเห็นว่าเลเวลผมตันแล้วอะ ผมฟาร์มจนผมเลเวลตันแล้วอะส่วนวิธีการเล่นมันก็ไม่ได้ยากมากนะ เราก็แค่แบบเก็บเลเวล skill เราให้เต็มอะเพื่อปลดล็อก skill เพิ่มอะ จากนั้นเราก็ไประเบิดตุ้มตามใส่มอน แล้วทุกครั้งที่คุณกำจัดมอนใช่ไหมคุณจะได้ EXP ทั้ง EXP skill แล้วก็ EXP ของตัวละครคุณนะ แต่ว่าตอนนี้คือมันแบบผมตันหมดแล้วอะมันเลยไม่ได้ EXP แล้วทุกครั้งที่คุณมาลง dungeon ใช่ไหมมันจะมีเวลาจำกัดไปนะ ฉะนั้นก็ต้องรีบๆเคลียร์ให้มันจบๆไปนะ ก่อนที่เวลามันจะหมดอะแล้วคือผมจะบอกว่าผมพลังที่ผมใช้เนี่ยคือมันโกงมากเลยอะ คือพลังนี้เป็นพลังที่โกงที่สุดในเกมแล้วอะแล้วคืออนาคตอะผมไม่รู้ว่ามันจะมีพลังที่โกงกว่านี้หรือเปล่านะ เอาตรงผมคิดภาพพลังที่โกงกว่านี้ไม่ออกแล้วอะ พลังนี้มันโกงมากเลยอะ skill เดียวหายไปครึ่งเกาะแล้วอะ ถ้าคุณสังเกตจากที่ผมฟาร์มอยู่อะคุณเห็นปะ skill มันแบบแต่ละครั้งนี่คือ damage มันแรงมากเลยอะ โอเค จูกได้อยู่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย <laughs> มันตายได้ไงอะเมื่อกี้เรายิงไม่โดนด้วยซ้ำอะ โอ้พลังอะไรกันเนี่ย เออแล้วข้อดีของพลังจิ้งจอกอีกอย่างหนึ่งคือมันบินได้เลยนะ โอ้แต่ถ้าจะบินไม่ถึงแล้วล่ะ โอ้โอ้อย่าบอกนะตกลาวา โอ้โอ้โอ้ <laughs> ผมว่าผมคงไม่ได้ตายเพราะมอนตีหรอก แต่ผมคงตายเพราะตกลาวานี่แหละ และการที่เราจะจบ dungeon ได้คือเราต้องมาฆ่าบอสให้ตายก่อนนะ แล้วบอกว่าบอสหลังๆนี่เลือดแบบเป็นล้านเลยอะ แล้วถ้าเรามาฟาร์มกับเพื่อนอะคือบอสมันจะเลือดเยอะขึ้นกว่านี้อีกนะ ผมบอกเลยว่าฟาร์มเปื่อยอะ แล้วประเด็นคือบอสมันไม่ได้มีแค่ร่างเดียวด้วยดิ มันมีสองร่างอะไอตัวเนี้ย แต่ผมขอตั้งใจเล่นก่อนนะ เดี๋ยวผมจะโชว์เซียนละ เนี่ยแล้วพอจบด่านเราต้องมานั่งท้อเพราะเราได้ของที่เกลือมากมา แล้วเราก็ต้องย้อนกลับไปฟาร์มมาใหม่ตั้งแต่ต้นอะวน loop ใหม่อีกครั้งหนึ่งอะนี่สินะเกม dungeon อะโอ้โหฟาร์มรัวๆเลย เนี่ยคุณเชื่อเรื่องการวน loop ฟาร์มปะ เนี่ยแล้วเราก็วน loop กลับไปฟาร์มเหมือนเดิมอะ แล้วก็หวังว่ารอบหน้าเราจะได้ item ที่มันดีกว่านี้อะ อ้าวเอากระเป๋าเต็ม <laughs> โอ้ เนี่ยแหละความโหดร้ายของการแบบลืมดูกระเป๋า เดี๋ยวเราแวะมาขายของก่อนแล้วกันนะส่วนใหญ่ที่กระเป๋าผมเต็มอะคือมันเต็มไปด้วย skill เกลือๆแต่อย่างน้อยแบบนี้มันก็ยังดีที่มันมีระบบน้ำยา boost มาให้คุณนะ โดยคุณจะต้องไปหาของมาทำน้ำยานะ แล้วหนึ่งในนั้นมันมีน้ำยาที่เพิ่ม rate drop ด้วยนะ เพราะอย่างนั้นเราต้องไปหาของมาทำน้ำยาก่อนแล้วกัน เราสามารถไปหาของที่มาทำน้ำยาได้ในโหมด challenge นะ
Nice.
คุณอาจจะเห็นว่าผมฟาร์มง่ายมากนะ เพราะว่าผมเวลตันแล้วอะแต่ถ้าคุณเวลท่ามอนนะแล้วคุณมาฟาร์มโหมด challenge เนี่ย คือมันจะเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะ แล้วยิ่งพลังคุณไม่ดีนี่คือแบบโอ้โหหนังชีวิตอะเราที่ต้องระวังอย่างมากเลยก็คือแบบถ้าเกิดคุณตายในโหมด challenge เนี่ยคือคุณจะตายทันทีเลยนะ แล้วคุณก็กลับไปเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นเลย ฉะนั้นมาลงโหมด challenge ก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วกันนะ
A few moments later.
โอเค ตอนนี้ผมก็ฟาร์มมานานมากละ ผมว่าวัตถุดิบเราน่าจะครบละ คือน้ำยาเพิ่มมันเลย drop ขวดหนึ่งนี่ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะอยู่กับเรา15 นาทีป่ะ ต่อขวดอะ ใช่ คือมันจะอยู่กับเรา15 นาที เพราะฉะนั้นผมจะรีบฟาร์มละ เดี๋ยวผมจะฟาร์มให้ดูเลยว่ารอบหนึ่งผมฟาร์มกี่นาทีในด่านสุดท้ายนะ เปิดมาแล้วก็บินไปก่อนเลยแล้วกัน เนี่ยคุณดู skill มันดี โอ้โห skill ทีนึงนี่มันหายไปครึ่งกอเลย ผมว่าใครที่ชอบเล่นแบบแนวฟาร์มอะผมว่าแบบเนี้ยคุณต้องชอบแน่ๆเลย คือมันดูดวิญญาณชีวิตเรามากเลย กว่าเราจะฟาร์มเลเวลเราเต็ม แล้วก็ skill เราอีก มันมีอะไรให้คุณทำเยอะมากเลยนะ แล้วต่อให้คุณจะฟาร์มจนเวลตันแล้วใช่ปะสุดท้ายคุณก็ต้องย้อนกลับมาฟาร์มหาของแบบที่ผมกำลังทำอยู่ตอนเนี้ย ฉะนั้นใครยังไม่ลองเล่นก็มาลองซะนะ ส่วนใครที่ฟาร์มไม่ไหวก็ไปฟาร์มกับเพื่อนแล้วกันนะ ให้เพื่อนแบกก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องมาฟาร์มคนเดียวแบบผมนะ แต่ตอนนี้ผมสามารถแบกตัวเองได้ละ เนี่ยแป๊บเดียวเราก็มาเจอบอสละ ไม่นานเลยอะ ประมาณ 2-3 นาทีเราก็มาเจอบอสละ ที่เหลือก็แค่สู้กับบอสได้ผ่าน เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเรามาดูดีกว่ารอบนี้เราจะได้ของอะไรบ้าง โอ้โหกรอบฟ้ามาเชียว รอบนี้ขอของดีๆบ้างนะ เฮ้ยโอเค รอบนี้ได้ระดับสีทองมาอยู่ ถือว่าคุ้มค่าน้ำยาละ อุ้ยรอบนี้โชคดีนะ รอบนี้เราเจอมือด้วย ต้องบอกก่อนว่าไอ้มือเนี้ยถ้าเราเอา skill ใส่เข้าไปอะ คือมันจะเสกบอสเพิ่มมาได้1ตัวนะ นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่เราจบรอบอะเราจะได้ item เพิ่มขึ้นตามจำนวนบอสนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ไปให้หมดเลยแล้วกัน แล้วความลำบากคือเราต้องมาฆ่าไอ้บอสที่เราเสกมา คือตอนนี้มันยังยืนซ้อนกันอยู่นะ แต่ถ้ามันแยกออกมาคือมันจะมี 3-4 ตัวเลย ถ้าผมโดนตีสักทีนี่ผมน่าจะไปสวรรค์แล้ว คงไม่น่ารอดอะ หวังว่ารอบนี้เราคงได้ของดีๆบ้างนะ บอสมันเยอะขนาดเนี้ย ของดีๆต้องมาแล้วรอบเนี้ย ถ้าเกิดไม่มารอบนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมารอบไหนแล้ว โอ้โห ได้ปะเนี่ย โอ้สิ้นหวังเหลือเกิน เปิดมาชิ้นแรกก็ฟ้าเลย จะบอกว่าฟ้าหมดเลย โอ้ โอ้ สมแล้วจริงๆ rate drop 0.1 แล้วคือตอนที่ผมอัดอยู่ตอนนี้มันเป็นช่วงปีใหม่แล้วนะ ถ้าคุณสังเกตเลเวลผมดีๆคุณจะเห็นว่าเลเวลผมเป็น210อะนะ แล้วมันยังอัปเดตอีเวนต์ต่างๆมาเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะ อย่างแรกที่เพิ่มเข้ามาก็คือเหมือนจะเป็นเกาะหิมะนะ ตัวในเกาะหิมะเนี่ยคุณสามารถมารับของขวัญได้ทุกๆ3ชั่วโมงนะ แล้วในกล่องของขวัญเนี่ยมันจะมีของขวัญมากมายให้คุณสุ่มนะ ตัวที่คุณจะสุ่มได้อะไรคุณต้องไปลุ้นกันอีกทีแล้วกันนะ ผมจะลองเปิดให้ดูสักกล่องแล้วกัน แล้วคือใครที่เพิ่งมาเล่นในช่วงนี้ใช่ปะผมว่ามันเป็นช่วงที่แบบน่าเล่นมากเลยอะ เพราะของต่างๆที่คุณได้ในอีเวนต์คริสต์มาสเนี่ย ถ้าหมดช่วงนี้ไปมันจะกลายเป็นของ limited แล้วอะแล้วที่ต้องระวังก็คือมันรับได้ทีละกล่องนะ ใครดองไว้เยอะๆแล้วคิดว่าจะรับทีเดียวคือมันรับไม่ได้นะครับ มันรับได้ทีละกล่องนะ แล้วนอกจากนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งนี่ เดี๋ยวพามาดู มันคือเกล็ดหิมะนะ ตัวเกล็ดหิมะเนี้ยคุณสามารถหาได้จากการฆ่า monster 1ตัวนะ คุณจะฆ่าตัวอะไรก็ได้1ตัว แล้วเกล็ดหิมะจะขึ้นมา1อัน เนี่ยคุณสามารถเอาเกล็ดหิมะคุณมาแลกของพวกนี้ได้ทั้งหมดเลยนะ โดยร้านค้าพวกนี้มันจะรีทุกๆ1ชั่วโมงอะ ผมถือว่าแบบมาเล่นช่วงนี้นี่ดีมากเลยนะ คุ้มมากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีพลังใหม่อัปเดตเข้ามานะ แล้วตอนนี้ผมก็ได้มาละ ต้องบอกว่าใครใช้พลังจิ้งจอกอยู่อะอย่าไปหาเปลี่ยนนะ ผมบอกเลยว่าพลังใหม่นี้ผมใช้แล้วผมท้อ ผมว่า skill มันสวยอย่างเดียวอะในเรื่องการใช้งานนี่คือมันแบบไม่ได้เลย โอเค แล้วนอกจากนั้นมันก็ยังเพิ่มแบบการสุ่มกาชามาแบบ10ครั้งมั้ง แต่ผมจะพาพวกคุณไปสุ่มแล้วกัน ตอนนี้ผมอยากได้แบบจิ้งจอกผมคืนมากเลย ส่วนพลังใหม่เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้ที่หลังแล้วกัน ผมขอกดน้ำยา super lucky ก่อนนะ แล้วผมจะไปสุ่มให้คุณดูว่า10,000เพชรที่ผมมีเนี่ยมันจะได้อะไรบ้าง เอาตัวผมก็แอบหวังว่ามันจะออกมานะ แต่ผมว่ามันคงไม่ออกแน่ๆเลยอะ10,000เพชรผมเคยกดไปแล้วมันแทบไม่ได้อะไรดีๆเลย ผมจะสุ่มให้คุณดูนะว่ามันจะได้อะไรบ้าง โอเค1,000เพชรผ่านไปไวมันโกหกไม่ได้อะไรเลย เฮ้ย สีทองลาวามาปะเนี่ย ใช่ลาวามา1อัน อุ้ยลาวามาเร็วอยู่นะรอบเนี้ย แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราตามหาดิ เราตามหา mythic อะ โอเคสุ่มต่อ รอบนี้เหมือนจะไม่มานะ เวลา mythic มันออกอะเวลาเราสุ่มแสงแดงๆมันจะออกมานะ เนี่ย อันนี้มันเป็นแสงสีม่วงล้วนเลย มันคงไม่ออกละ ม่วงล้วนอีกแล้ว โอ้ มาเรารีบสุ่มรีบไปกันดีกว่า โอเคกดสุ่มเลย เฮ้ย เอ้ามันไม่มา อ๋อ มาซ้อนกัน2อันเลยทีนี้ โอ้ 2,000เพชรเราไปอย่างรวดเร็ว อุ้ยลาวาออกมาอีกแล้วเมื่อกี้ เอ้ยแต่เหมือนลาวาออกง่ายมากเลยนะ แต่ผมไม่ต้องการลาวา ลาวาผมเต็มกระเป๋าไปหมดแล้วเนี่ย โอเค เราเหลืออีก 4,000 เพชร ไปลุยต่อ 40 รอบ โอ้กระเป๋าเต็มขายแป๊บ ไป 4,000 เพชรลุย ออกสักทีเถอะ ผมหมดไปเยอะมากเลยกับการสุ่มพลังใหม่อะ แล้วผมต้องมาสุ่มพลังเก่าผมคืนมาอีกเนี่ย ผมนี่ท้อจริงๆ ตอนนี้ผมสุ่มไปแล้ว10,000เพชรนะ คุณอาจจะไม่เห็นภาพนะ แต่ผมอยากจะบอกเลยว่ามันเกลือมากเลย ผมได้แค่ลาวามา2อันแค่นั้นนะ10,000เพชรผมอะ เอาละใครอยากมาเล่นก็โชคดีแล้วกันนะ กับความเกลือเนี่ย ผมไปละ